ทุกครั้งที่ไปประเทศตะวันตก โดยเฉพาะอเมริกา หลายๆที่เราก็จะเจอ คนตกงาน เจอคนไร้บ้าน เจอ คนที่ต้องเป็นขอทาน เป็นจำนวนมาก หลายๆครั้งที่ได้รู้จักกับคนเหล่านี้จะพบว่า เขาเป็นคนที่ฉลาด เป็นคนที่อายุไม่มากก็มีอายุมากแล้วก็มี บางคนก็มีปัญหาสุขภาพทั้งทางใจและทางกาย ที่มันน่าทึ่งก็คือ จำนวนคนจำนวนมากทีเดียวที่เป็น คนตกงานหรือคนเป็น คนไร้บ้านเนี่ย เป็นคนที่มีร่างกายดีมีความคิดดี นั่นหมายความว่า เขาไม่ได้มีปัญหาเลย แต่สิ่งที่ทำให้เขามีปัญหานี่ก็คือระบบที่มีอยู่ ระบบที่มีอยู่ในบ้านเราเนี่ย มันไม่ได้เอื้อให้คน พึ่งตนเองไม่ได้เอื้อให้คน เป็นตัวของตัวเองหรือช่วยเหลือตัวเองได้ แต่ระบบที่มีอยู่นี่เป็นระบบที่ สร้างคนขึ้นมา เพื่อให้คนเนี่ย พึ่งพาระบบเงินเป็นหลัก หรือระบบ ใหญ่เป็นหลัก เขาไม่ได้สอนให้เราพึ่งตนเอง เครื่องมือสำคัญในการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ก็คือ ระบบการศึกษา เราใช้ระบบการศึกษาเนี่ยฝึกคน ไม่ให้พึ่งตนเองไม่ให้คิดถึงตนเอง ฝึกคนให้ แย่งกันพึ่ง ระบบเงิน ระบบธุรกิจ ระบบการเมือง พอเราสอนให้คนทุกคนต้องไปพึ่งระบบการเมืองระบบเศรษฐกิจปุ๊บ คนก็ละเลยระบบการพึ่งตนเอง แต่การเมืองกับเศรษฐกิจเนี่ย มันอยู่ได้ ต้องอาศัยหลายปัจจัยมาก ปัจจัยต่างๆที่ค้ำให้ระบบนี้อยู่ได้ มีเยอะมาก แต่ระบบต่างๆเหล่านี้ เป็นระบบที่อยู่ได้ โดยต้องพึ่งพา ปัจจัยหลายอย่างมาก พึ่งพาน้ำมันพึ่งพาระบบเงินของโลกพึ่งพา และพรรคการเมืองพึ่งพานักการเมืองพึ่งพาการเมืองระดับโลกพึ่งพาสิ่งแวดล้อมพึ่งพาดินฟ้าอากาศพึ่งพาทุกสิ่งทุกอย่าง ดังนั้นระบบนี้โดยตัวของมันเองแล้วก็ไม่มีความมั่นคง มีการผันแปรง่ายมาก ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็จะกระเทือนกับระบบพอระบบกระเทือนปุ๊บชีวิตทุกคนก็กระเทือนทันที อย่างทุกวันเนี้ย แค่ไวรัสตัวเดียว ทำให้ระบบกระเทือนทั้งโลกเลย ทำให้คนจำนวนมากต้องตกงาน ทำให้คนปกติจำนวนมากต้องเครียดและกลุ้ม ทำให้คนที่ฉลาดที่สุดเครียดและกลุ้ม และเป็นบ้า อันนี้แค่ไวรัสตัวเดียว นอกนั้นถ้าเกิดวิกฤตพลังงานขึ้นมาไฟฟ้าไม่มีหรือน้ำมันหมดก็จะกระเทือน ถ้าเกิด ปัญหาเกี่ยวกับระบบเงินขึ้นมาเงินเฟ้อก็กระเทือน เงินล้มละลายก็กระเทือน หรือถ้าเกิดสงครามขึ้นใน ที่ไหนสักแห่งหนึ่งเนี่ยมันก็กระเทือน เกิดฝนฟ้าพายุถล่มอะไรต่างๆทุกอย่างที่เกิดขึ้นจะกระเทือนกับ ระบบทันที และ ทันทีที่ระบบได้รับผลกระทบก็จะกระเทือนถึงชีวิตของเราทันทีเช่นกัน นี่คือความไม่มั่นคง แต่ ทุกคนก็ไม่ค่อยให้ความสนใจกับ ระบบเหล่านี้ ทุกคนก็ยังคิดว่านี่คือสิ่งที่เราจะต้องอยู่กับมัน จะต้องเป็นแบบนี้ น้อยคนนัก ที่จะคิดถึงที่การที่จะออกนอกระบบเหล่านี้ ขยับห่างออกจากระบบนี้ออกมานิดหนึ่ง เพื่อให้เรา ได้พึ่งตนเองมากขึ้น และลดการพึ่งระบบลง ฉะนั้นอะไรที่กระเทือนกับระบบก็จะกระเทือนกับเราน้อยลง นี่คือสิ่งที่ มนุษย์ยุคปัจจุบัน ควรจะใคร่ครวญแล้วก็คิดถึงมากขึ้น เพราะถ้าไม่คิดถึงชีวิตเรามันจะอ่อนไหวมากเลยในปัจจุบัน อย่างวันนี้เราเห็นชัดมากว่า หลายๆประเทศทำไมจึงควบคุมไวรัสไม่ได้ควบคุมโรคไม่ได้ ควบคุมไม่ได้ก็เพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะ ยุติกิจการต่างๆได้ เพราะว่าคนทุกคนพึ่งพาระบบเขาไม่สามารถที่จะหยุดระบบได้ ก็เลยทำให้แก้ปัญหาโรคระบาดไม่ได้ทั่วโลกครับ แต่บ้านเราเราก็เห็นชัดว่าหลายๆประเทศที่พึ่งตนเองได้ โรคระบาดก็จะน้อยลงแล้วก็ควบคุมง่ายขึ้น อย่างบ้านเราเนี่ย ปิดโรงงานปิดอุตสาหกรรมปิดเมืองปิดอะไรต่างๆคนก็ไหลกลับมาบ้าน พอกลับมาอยู่บ้านเราก็มีข้าวอยู่ในยุ้ง มีผัก อยู่ในตามคันนามีปลาอยู่ในบ่อ มีต้นไม้เอามาทำฟืนได้ อะไรจะเกิดขึ้นเราก็อยู่ได้ ไม่ว่าผลกระทบอะไรจะเกิดขึ้นกับอะไรที่ไหนเราก็ไม่เดือดร้อน นี่คือสิ่งที่มั่นคงมากกว่า แต่ ทำไมระบบการศึกษาจึงไม่ได้สอนให้เรากลับมาสร้างรากฐานที่มั่นคงเหล่านี้ แต่กลับฝึกให้เราเนี่ย ไม่ต้องพึ่งตนเองเลย กลับไปพึ่งระบบเป็นหลัก พอระบบมีปัญหาปุ๊บทุกคนก็มีปัญหาเหมือนกันเหมือนที่เราเห็นทั่วโลกในวันนี้ นี่คือ จุดสำคัญที่ รุ่นเราจะต้องคิด ต้องทบทวนว่า เราจะต้องมีรากฐานที่มั่นคง รากฐานของเราก็คือ มีปัจจัยสี่ เป็นฐานไว้อยู่ข้างหลัง มีที่สักแปลงหนึ่ง มีสระน้ำมีปลา มีหัวเผือกหัวมันมีผลไม้มีต้นไม้ มีอะไรกินได้และใช้สอยอยู่ในนั้น นี่คือฐานนี่คือราก หลังจากนั้นเราอยากจะไปทำธุรกิจก็ไปอยากไปทำอะไรก็ได้ ถ้าเราออกแบบชีวิตเราเป็นแบบนี้ เราจะได้รับผลกระทบจาก ปัจจัยภายนอกน้อยลงอย่างไม่น่าเชื่อ ประเทศไทยคือ ตัวอย่างที่น่าทึ่งตรงนี้ เราเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจมาหลายรอบวันนี้เรามาเผชิญกับวิกฤต ไวรัสวิกฤตโรคระบาดแต่เราก็ยังโอเคอยู่ มันมีแค่กลุ่มคนที่ ต้องพึ่งระบบ เงินเป็นหลักเท่านั้นที่เดือดร้อนมาก แต่คนที่ ยังมีฐานทางทรัพยากรเป็นของตัวเองอยู่เนี่ย ไม่ถือว่าเดือดร้อน และหลายคนกลับรู้สึก ดีด้วยซ้ำไป ที่เกิดวิกฤตตรงนี้ขึ้นมา หลายๆคนบอกว่าโอ้ถ้าไม่เกิดวิกฤตนี้เราก็ไม่ได้กลับมาบ้านนะ เราก็ไม่ได้กลับมาอยู่กับครอบครัวไม่ได้มารู้ว่าชีวิตที่อยู่รวมกันเป็นครอบครัวเนี่ยมันอบอุ่นขนาดไหนมันเป็นสุขขนาดไหน หลายๆคนก็รู้สึกว่าดีนะที่เราได้กลับมาบ้าน เพราะว่าได้กลับมาบ้านเนี่ยมันได้มากินปลาตัวใหญ่ๆได้มากินอาหารที่อร่อยอร่อยไม่ต้องกินผัดกะเพราไก่ไข่ดาวทุกวันทุกวันอีกแล้ว มันทำให้หลายๆคนได้กลับมานอนใต้ร่มไม้เย็นๆแบบนี้ฟังเสียงนกร้อง อย่าง ผ่อนคลายแล้วก็ได้หายใจอย่างเต็มอิ่ม และไม่ต้องรู้สึกว่าต้องรีบไปไหน ไม่ต้องตื่นแต่เช้าไม่ต้องรีบไปไหน ได้ ตื่นขึ้นมาแล้วได้มานั่งคิดว่าอะไรวะจะทำให้สนุกวันนี้ จับปลาดีไหม ไปจับปลาดีไหมไปทำอาหารกินดีไหมหรือไปเล่นกับเพื่อนดีไหมไปทำอะไรดีไหม นี่คือสิ่งที่ เราน่าจะเป็น เราน่าจะกลับมาพัฒนาให้ชีวิตของเราอย่างน้อยๆมีช่วงเวลาหนึ่งเราได้กลับมาตรงนี้ แม้ว่าหลายๆคนอาจจะตื่นเต้นเพลิดเพลินกับการแข่งขันกันหาเงินทำธุรกิจต่างๆอันนั้นก็โอเคไม่ได้มีปัญหาทำได้ แต่ ถ้าเรามีตรงนี้ไว้บ้าง มันคือ รากที่มั่นคงของเรา เราจะไม่กระเทือนดังนั้นเราก็จะเพลิดเพลินกับสิ่งที่เราชอบได้ทุกอย่าง แล้วก็กลับมาที่นี่ นี่คือ สิ่งที่ ผมเห็นว่า มันจำเป็น ที่จะต้องคิดถึงความมั่นคงที่แท้จริง ความมั่นคงที่แท้จริง คือการมี ฐานมีราก ที่ดี รากฐานก็คือการมี ปัจจัยสี่ มีอาหาร มีที่อยู่อาศัย มีข้าวของเครื่องใช้ แล้วก็มี การดูแลรักษาสุขภาพตัวเองที่ไม่ยุ่งยากและซับซ้อนเกินไป ที่เราช่วยเหลือกันได้ดูแลกันได้ คนไทย น่าจะกลับมา สร้างโมเดลของชีวิตใหม่ แบบนี้มากขึ้น มีที่เล็กๆสักแปลง มีทุกอย่างในนั้น นี่คือรากนี่คือเง่านี่คือความมั่นคงหลัก หลังจากนั้นเราอยากจะไปเป็นอะไรก็ไป ไปเป็นข้าราชการก็ไป ไปทำธุรกิจก็ไป ถ้าเขาไล่ออกเราก็ไม่เดือดร้อนธุรกิจล้มเหลวเราก็ไม่เดือดร้อนเราก็กลับมาที่นี่หรืออยากไปเป็นลูกจ้างอะไรที่ไหนก็ไปเขาไล่ออกเราก็กลับมาที่นี่นี่คือ บ้านที่แท้จริง ที่เรากลับมาได้เสมอ